สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะเรามาดูผักหญ้าชี โอ้โหผักบุ้ง น้ำแห้งแล้ว นี่ฮะ น้ำแห้งแล้ว น้ำเต็มตุ่ม แล้วกอนี่มาจากไหน อืม เวลาก็ ปูอะไรไว้เนาะ เวลาก็ปูอะไรไว้ค่ะ อ่ะนี่นะคะ หลังบ้าน ป้าท้ายบ้านก็เสื้อพาไปนะคะตีหลังคาติดกันเลยนะคะตีดู เนี่ยค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะวันนี้ แต่อบอ้าวเหมือนกันนิดๆหน่อยๆ แต่ก็อยู่ได้นะ มาดูมาดาปลูกอะไรไว้นะคะจี ปลูกแตงนะ โอ้แตงดอกเต็มเลย นี่นะคะ ดอกเต็มเลยนะคะแตง เขาเรียกแตง แตงไทยนะ นี่นะคะ ควบ ทางหญ้า อืม นี่ค่ะ แม่ดาบอกว่าเอาผ้าคลุมแบบนี้ มันจะไม่โตนะคะตีเราก็ไม่รู้ อันนี้บวบอะไรเนาะ โหนี่ต้นมะขามนะ ต้นมะขามพี่ยูโรนะคะตี หลังบ้านนะคะ บรรยากาศ บ่ายบ่ายนะคะ นี่นะคะ เราว่าจะปลูกผักปลูกผลไม้แต่น้ำ นี่ก็ยังขังเยอะนะคะสิ ถ้าปั่นก็ทำนาได้เลย อืม นี่นะคะ แต่ดีนะป้าไทยบ้านปลูกตรงนั้น มันเลย แห้ง นี่นะตี อืมป่าเตยป้าไทยบ้านนะคะตี อืม เตยงามมากๆเราจะไปดูผักที่เราปลูกเมื่อวานกับป้าดานะคะมัน เหี่ยวหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้ค่อยปลูกไว้
ไม่ตกเลย มีน้ำเยอะยัง
เออไม่รู้น้ำมาจากไหนนะค่อยเดินดู
ตกวันเดียวเยอะขนาดนี้เหรอ
อืม ตกเยอะนะวันนั้นน่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะน่ะ เราหลดไม่ให้มันเหี่ยวนะพี่ พอเราย้ายใหม่ ถ้าอากาศแบบนี้มันไม่ตายนะ เราช่วยกันลดช่วยกันปลูกช่วยกันกินนะคะพี่ กะเพรานะมีทุกหย่อมหญ้านะ ถ้ายิ่งผักชีใบเลื่อยนะโอ้โห ยิ่งเยอะ นี่นะขานะคะพี่ ขาเยอะๆเนี่ยนะ ขาใหญ่นะพี่ ดอกไม้สวยมาก ต้นหน้าบ้านนะคะสีมันขึ้นเองนะ ปอเทืองยามบ่ายๆแล้วค่ะจีอืม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้คอสมอส แถวนี้ดอกใหญ่ต้นใหญ่นะคะจี ฮะ ดอกใหญ่นะคะตรงนี้ นี่นะคะตี ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะตีออกดอกแล้วนะ ดอก ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ไปเราจะพา เอฟ ซี ไปดูที่เราทำกันนะคะแคนคู่นะ จะพาขึ้นไปดู ผลงานที่พวกเราทำนะคะเมื่อวานนี้เนาะ เสร็จแล้ว